มีคนมามาแอบถ่ายแม่จ๋านะครับ เป็นเจ้าหน้าที่โรงแรมครับผม ไปเลย ที่ไหนวัดร่องขุ่นมันสีขาว
ไม่ไปแล้วดีกว่า
หูน่าเอาเรือมาเล่นเนาะน้องเนาะ ดู น้องเองนี่ crazy of art จริงๆนะครับ
ไม่อุตส่าห์จดวิธีทำสี
ระวังรถ
สีโคตรง่ายเลยอะ ถ้าเป้อยากได้ตอนนี้เป้อยากได้สีอะไร เป้ชอบเป้อยากได้อันนั้น
ไปอีกเหรอ พ่อทำอาหารเหรอ
ใช่
เมนูอ่ะ ไป
Cooking pot นะเป้ อยากได้สีแดงเป้ก็เอาเบอร์รี่สีแดงไปใส่แล้วก็ใส่ charcoal ไปสองอันแล้วก็ใส่น้ำหนึ่งถุงหรือว่าใช้
แล้วมัน
water jar ก็ได้
แล้วมันจะเป็นอะไร
มันก็จะ
เป็นอาหารเลย
รอ รอก็ทำเป็นมันจะเป็นสีแดง ง่ายมาก
เดี๋ยวมาดูข้างในก็จะรู้ว่ามันเหมือนนะครับ
อืม
ว่าต้นเกวียนแถวบ้านเราอะ
ไม่ไม่
ตรงแยกหนองควายทางนี้อย่าตากแดดแค่
ถ้าจะตากแดดก็เอาอันนี้สิ ฉันจะตากแดดไปดูอ้าดูดู
เขาอ้าทิ้งไว้
ตรงนู้นไง ฮะ โอ้ไม่ใช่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 
ไงคะการทัวร์ ย่อมย่อมดาราเทวีในวันนี้เหมือนมาเที่ยวไหมคะ <laughs> นี่เป็นโรงแรม <laughs> อะไร
จะดีโต๊ะโต๊ะกับว่าที่จะโทรมาเดือดร้อนอย่างบลับมันเนาะ
ก็เดียวอ่ะ
ไอตัวไหน
เนี่ยกะตัวที่เปิดเนี่ย
ไอเครื่องจอน่ะ
รีเออไอเครื่องเสียงใหญ่ๆน่ะที่วางพื้นน่ะ
อ๋อหลังอะนะ